สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ใครนะคะที่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนกับแอปทางรัฐแล้วนะคะ ก็ ทุกคนก็อาจจะ ลงไปยืนยันกดรับสิทธิ์แล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังงงๆยังไม่ได้กดรับสิทธิ์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการทำวิธีที่ลง รับสิทธิ์นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็กดเข้าไปที่แอปทางรัฐของเราที่เรามีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ หลังจากนั้นเราเข้ามาเราก็จะเห็นว่ามี หน้าข้างหน้าเป็นเขียนว่าโครงการ เติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ เราก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะอนุญาตทุกอย่าง กดไปที่อนุญาตนะคะกำลังโหลดข้อมูลนะ ทีนี้ เขาก็จะมีข้อกำหนดปึ๊บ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 เลื่อนลงมาให้สุด แล้วก็กดถัดไปค่ะ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาให้สุด แล้วก็ฉันยอมรับนะคะ แล้วกดถัดไปค่ะ นี่อันนี้คือเป็นการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ลงนะคะ ก็ให้ไปลง แต่ว่าบางคนก็คือลงแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นไปถึงหมายเลข3แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองออกแล้วเราจะเข้าใหม่นะคะ เรา จะลองออกไป ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะกดเข้าแอปใหม่ค่ะ ใส่รหัสเหมือนเดิมค่ะ นี่ ก็ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วเราก็ลองตรวจสอบสถานะของเราดูนะ เพราะว่าเราเพิ่งลงไปเมื่อกี้มันจะได้ ขึ้นเท่าไหร่สถานะที่เท่าไหร่แล้ว กดเข้าไปปุ๊บกำลังโหลดข้อมูลนะคะ ไปหมายเลข3แล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะรอ ดูนะคะว่าสิทธิ์ของเรานะคะ จะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะเหลืออีกแค่2ข้อเอง ถ้าใครยังไม่ลงนะคะ ก็ไปลงให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ เราต้องลง เพราะว่า เงินตัวนี้นะคะ เราจะสามารถใช้ในพื้นที่อำเภอของเราใช่ไหม ทีนี้ณตอนนี้ค่ะ มันยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมเขายังตรวจสอบอยู่ รู้สึกว่าจะตรวจสอบไปถึงเดือนตุลานะคะ ก็พอเราตรวจสอบไปถึงเดือนตุลาใช่ไหม ก็คืออยากให้ทุกคนอะลงไปเลย เพราะว่าอย่างคนบอกว่างั้นเราก็ต้องกลับบ้านสิถ้าบ้านไกลล่ะ ปีใหม่ เราคิดว่านะคะ ช่วงปีใหม่ได้ใช้แน่ๆ เพราะว่าเขาน่าจะมีการ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีการระยะเวลาให้ใช้ประมาณ6 เดือน นั่นก็คือปีใหม่ก็น่าจะได้ใช้เผื่อๆนะคะ สงกรานต์เราก็ได้ใช้ เพราะฉะนั้นลงไว้ก่อนนะคะ เผื่อที่เราจะเอาไปใช้ที่บ้านเรานะคะ ซื้อของใช้ทุกอย่าง ซื้อของนู่นนี่นั่นเข้าบ้านเราได้นะคะ ช่วยเราได้เยอะ และที่สำคัญเงินก้อนนี้มันจะเป็น ความรับผิดชอบของเราทางประเทศ ถ้าเราไม่ลงเอามันจะเสียสิทธิ์นะคะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมลงเอานะ เพราะว่าทุกคนต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราให้ครบนะคะทุกคน วันนี้นะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะมาในแบบรูปของการกินอาหารนะคะ เพราะว่าอันนี้เรามาทำคลิปสอนเฉพาะกิจนะ ขอให้ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย